สวัสดีครับ พี่ออสพาทำมีมอใน อี พี นี้ก็ มาคุยกันต่อเนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมานะครับ ก็ จากการที่พี่ออสชวน ทุกท่าน เข้ามา เรียนรู้นะครับ เข้ามาสร้างโอกาส มาสร้างความมั่งคั่ง ยุคนี้เราต้องบอกว่าต้องสร้างความมั่งคั่งในในอาชีพที่เป็นตัวตนของเรา ต้องใช้คำนี้นะครับว่าสร้างความมั่งคั่งในอาชีพที่เป็นตัวตนของเราที่มีอิสรภาพ ทางด้านการแสดงออก ทางด้านความคิด ต้องบอกว่าต้องเป็นตัวตนของเราจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราพยายามที่จะเป็นตัวตนคนอื่น เป็นเหมือนคนอื่น คุณจะไม่มีความสุขในชีวิต เพราะว่าคุณหาตัวเองไม่เจอ วันนี้ถ้าคุณหาตัวเองให้เจอให้เร็วที่สุด ไวที่สุด คุณจะมีความสุขที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปเป็นใครครับ เป็นคุณ แล้วก็แสดงออกให้โลกเห็นในสิ่งที่ถูกต้องบน บนสื่อที่เป็นสื่อของเรา ที่เขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียนั้นวันนี้เรามีสื่ออยู่ในมือนะครับ ที่เราจะแสดงตัวตนออกไปให้โลกเห็น วันนี้นะครับ เราเนี่ยหรือใครก็แล้วแต่บนโลกใบนี้เนี่ย ถ้าสายตาทุกสายตาของคนบนโลกใบนี้ จ้องมาที่คุณ คุณจะร่ำรวย นั้นบนโลกนี้นะจะจ้องมาที่คุณได้ยังไง นั่นคือการผ่านโซเชียลมีเดียนั้นวันนี้เราใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยให้เป็น แล้วก็ให้ร่ำรวยโดยการสร้างตัวตนที่เป็นตัวตนของเราออกมาครับนั้นคุณจะร่ำรวยกับมันได้ นั้นความร่ำรวยเนี่ยผมใช้คำว่าความมั่งคั่งในชีวิตดีกว่านะครับเป็นเป็นคำว่า wealth นะครับเป็นเป็นเป็นความมั่งคั่ง เป็นความอุดมสมบูรณ์ เป็นความพร้อมทุกอย่าง นั้นถ้าเราร่ำรวยอย่างเดียวแล้วเราไม่สามารถมีอิสรภาพในชีวิต เราต้องโดนจองจำเพื่อต้องหาเงินหาเงินหาเงิน ชีวิตนี้มันคงไร้ค่าแล้วคงไม่มีความสุขนะครับ นั้น ใช้ชีวิตซะชีวิตของเราเนี่ยใช้มันซะใช้ให้คุ้ม แน่นอนวันนี้ที่พี่ออสกำลังจะพูดถึงคือการชวนทำแพลตฟอร์ม อย่างที่ อี พี ที่แล้วที่พี่ออสบอกว่า หนึ่ง ถ้าคุณจะร่ำรวยในยุคนี้มั่งคั่งในยุคนี้ในระยะเวลาสั้นแล้วคุณก็โดยใช้เวลาน้อยนิดนะครับ เช่นคุณต้องมีโทรศัพท์มือถือ คุณต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต คุณต้องมีสื่อโซเชียลมีเดีย ในหลายๆช่องทางอยู่ในมือของคุณ นะด้วยตัวของคุณเองด้วยคุมมันได้ แล้วก็สำคัญสุดคือเลือกแพลตฟอร์มที่ถูกต้อง ที่คุณเข้าถึงมันได้ แล้วก็มันว้าวจริงๆนะครับ มันมีระบบ support ให้คุณเติบโตเร็ว และสร้างความมั่งคั่งในเวลาในระยะเวลาสั้น แน่นอนครับว่าแพลตฟอร์ม ที่พอเลือกเลือกเพราะอะไรเพราะว่าง่ายๆก่อนนะพี่ออสเนี่ยเป็นคนสบายๆใช่ไหมเป็นคนสบายๆแล้วก็เสื้อผ้าที่พี่ออสใส่เนี่ยจริงๆก็บอกว่ามีอยู่สองสีคือสีดำกับสีเทาในชีวิตนี้ไม่อยากใส่สีอื่นนะครับ ก็ชอบสีดำกับสีเทาเพราะว่ามันดูมันดูดิบๆมันดูธรรมชาติดีนะครับ ก็ เขาเรียกว่ามันสบายๆในภาษาทั่วๆไปก็เรียกว่าคนขี้เกียจนั้นหมายความว่าอ๋อพี่ออสเป็นคนขี้เกียจแล้วก็ก็ก็อาจจะใช่นะครับเป็นคนขี้เกียจนั้นถามว่าเป็นคนขี้เกียจ แล้วไงนะครับ เป็นคนขี้เกียจเนี่ย ต้องบอกว่า <laughs> เดี๋ยวบอกไอ้คนคนขี้เกียจไม่อยากคบไม่ใช่ไอ้คำว่าขี้เกียจคือพี่ว่าไม่อยากเป็นคนเหมือนสมัยก่อนที่แบบขยันทำงานตั้งแต่ ตีสี่ตีห้าแล้วไปนอนอีกทีห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วทำงานอย่างเงี้ยไม่มีวันหยุดนั่นถามว่าคนขยันนั้นขยันขยันแล้วร่ำรวยแบบนั้นอ่ะบอกว่าเราไม่เอามันคงหมดยุคหมดสมัยเราไปแล้วจริงไหมครับ โอเคก็ขำๆจริงๆนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเราเราคนแบบ ทำงานแบบสบายๆง่ายๆแล้วก็ ใช้เวลาสั้นๆไม่นานแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เดี๋ยวบอกว่าเนื่องเราพี่ว่าเป็นคนชอบทำงานแบบสบายๆแล้วก็ ใช้เวลาที่ทำงานเนี่ยไม่นานนะครับแล้วใช้เวลาสั้นๆแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราร่ำรวยได้ นั้นมันบอกว่าไอ้แพลตฟอร์มเนี้ยมันมันพอไปเจอมันโดนใจจริงๆนะเขาอ่ะมันมันเหมาะกับคนที่ ชอบแบบ ใช้ชีวิตแบบ ง่ายๆนะครับไม่ต้องพิธีรีตองไม่ต้องไปใส่สูทผูกไทไม่ต้องไปเคร่งเครียดกับอ่า force ตัวเอง force คนอื่นจนให้รู้สึกมันเครียดเราทำงานแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็มันแบบสบายๆนะครับแล้วก็ทำแล้วมันมันได้ง่ายๆไม่ใช่แบบโอ้โหเราไป work hard ทำงาน ทำงานแบบยากๆแล้ว มันรู้สึกมีคุณค่าใช่ฮะไอไอไอคุณค่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ความยากหรือความง่ายแต่คุณค่าเนี่ยเรารู้ว่าอ๋อไองานเนี่ยมันยากพอยากแล้วออกมามันมีคุณค่าเรามีความสุขหรือไองานอย่างเงี้ยมันง่ายแต่ออกมามีคุณค่าเรามีความสุขนั้นความสุขมันไม่ได้อยู่ ง่ายหรือยากแต่ความสุขมันอยู่ที่ว่าเอ้ยงานนั้นมันทำแล้วออกมามีคุณค่าแล้วคุณค่าแล้วมันคุ้มหรือเปล่า นั้นบอกว่าความที่พี่ออสโตแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะทำงานเพราะความสนุก เพราะความรักอ่านั้นช่วงวัยรุ่นช่วงเด็กแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาเนี่ยเรามีครอบครัวมีอะไรปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันคุ้มที่จะแลกไหมนั้นการทำแพลตฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวที่บอกปัจจัยสามอย่างนะคือโทรศัพท์ มือถือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ โซเชียลมีเดียแล้วก็แพลตฟอร์มพอเราตกผลึกแล้วเออเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มมันคุ้มที่จะแลกมันคุ้มที่จะทำมันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเราไม่ได้ทำเพราะความรักเพราะความสนุกเป็นที่ตั้งเราความคุ้มที่จะแลกกับความสุขของเราทั้งชีวิต ที่จะจะจะได้มันนะครับก็เรามาฮะความสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่าความสำเร็จนะความสำเร็จ มันเป็นเรื่องของความตั้งใจ ที่จะสำเร็จแน่นอนครับว่าความสำเร็จมันก็เลือกคนที่มีความตั้งใจจะสำเร็จเหมือนกันความร่ำรวยก็เหมือนกันนะครับความร่ำรวยเนี่ยมันก็เลือกคนที่ ต้องการที่จะร่ำรวยนั้นคนที่เขาไม่อยากรวยทำยังไงคุณก็ไม่รวยทนที่เขาไม่อยากสำเร็จทำไงเขาก็ไม่สำเร็จเพราะว่าเขาไม่มีความต้องการที่จะเป็นมันความสำเร็จมันก็ต้องการความคนที่ต้องการสำเร็จความร่ำรวยมันก็ต้องการคนที่จะร่ำรวยความมั่งคั่งมันก็ต้องการคนที่เขาต้องการความมั่งคั่งนั้น เชื่อมั่นว่าพี่ออสทำอะไรนะครับในชีวิตหนึ่งเราต้องการความสำเร็จเราต้องการความร่ำรวยเราต้องการความมั่งคั่งเราต้องการมีชีวิตที่สะดวกสบายทำงานไม่ต้องไป work hard เหมือนสมัยก่อนนะครับที่ ทำงานแต่เช้าเลิกงานดึกนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดเพื่อสะสมความมั่นคงแล้วก็สุดท้ายก็มีปัญหาสุขภาพ นึกภาพนะครับว่าเราร่ำรวยแบบมีเงินในบัญชีเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ว่าสุขภาพเราไม่ดี เราไม่มีเวลาใช้เงินมันถามว่าเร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 าทำงานไปเพื่ออะไร for what นั้นทุกอย่างบนโลกใบนี้วันนี้เขามองคำว่าสมดุลแล้วนะครับความสมดุลก็คือคุณมีสุขภาพที่ดี มีเวลามีเงิน แล้วก็มีความสุขกับชีวิต ไม่ต้องไปแบบมุ่งหาแต่เงินนะครับแล้วเอาเงินมารักษาตัวเองนะครับเอาเงินที่มารักษาตัวเองแล้วเงินที่ได้เนี่ยไปให้คนอื่นเพื่อมารักษาตัวเองนั้นตัวตัวเองก็แสดงว่ายังยังไม่รู้จักตัวเองนะครับก็มัวแต่หาเงินนะก็สิ่งที่ที่บอกว่าเนี่ยการที่เราเลือกแพลตฟอร์มสักแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วที่จะทำให้เราไปได้ไกล ข้อที่หนึ่งแล้วที่เราให้หลักนะครับคือมันต้องมีคำว่าสินค้าและบริการ โดยเฉพาะถ้ามีสินค้าเนี่ยสินค้าเนี่ยต้องดีและพิสูจน์ทราบได้ การพิสูจน์ทราบได้อันดับแรกเลยหนึ่งถามว่าให้คุณเองเนี่ยคุณใช้สินค้านั้นหรือเปล่า คุณใช้ไหมกับการโอเคเมื่อเราเองเนี่ยมีการบอกต่อ หรือแนะนำให้ผู้บริโภคท่านอื่นใช้เนี่ยเขามีการซื้อซ้ำไหมนะครับถ้าสินค้ามาดีหนึ่งเราใช้เราเอาตัวเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา appreciate เราชอบมันมากเลย มันทำให้เรารู้สึกดีมากสุขภาพดีมาก แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะบอกคนนั่นแสดงว่าเฮ้ยในความรู้สึกของเราสินค้าดี แต่แน่นอนคำว่าดีเนี่ยมันมีมาตรฐานในเรื่องการผลิต มาตรฐานในเรื่องของวัตถุดิบ มาตรฐานทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบของสินค้าหนึ่งชิ้น มันต้องดี พิสูจน์ทราบได้ทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ แล้วก็สองคือเราเราบริโภคเองใช้เองเราบอกดี แล้วผู้บริโภคเนี่ยเขาใช้แล้วเกิดการซื้อซ้ำแสดงว่าสินค้านั้นดี แล้วก็มีการบอกต่อนะครับ ก็ไม่พอปุ๊บเนี่ยหลักข้อที่สองนะครับคือระบบ หรือว่าผลประโยชน์ที่เขาจ่ายกลับมาให้เราบนแพลตฟอร์มเนี่ยมันคุ้มค่าไหมมันง่ายไหมมันได้จริงไหมมันคุ้มค่าที่จะแลกที่เราจะสละเวลาที่เราจะลงทุนเวลาสามเดือนห้าเดือนหนึ่งปี แล้วมันง่ายด้วย มันได้มากด้วยมันคุ้มค่าด้วยอันนี้แล้วก็ที่สามนะครับแพลตฟอร์มนั้นเขามีระบบระบบรองรับการเจริญเติบโตของเราไหมมีระบบ support ไหมมีระบบ training ไหมมีทีมที่จะเข้ามาเป็น backup ไหมให้เราสามารถทำงานได้ ไม่ใช่บอกว่าโอ้ยคุณไปนะโอเคอ่าเข้าป่าไปถางรกถางพงเองไม่มีอะไร support มือเราก็เจ็บสุดท้ายอาจจะเป็นไข้ล้มหายตายจากไป แต่ถ้าแพลตฟอร์มนั้นปุ๊บเนี่ยเขามีระบบทุกอย่างที่จะให้คุณเจริญเติบโตนะครับคุณไม่เป็นเขามีระบบสอนงานมีระบบ coaching มี mentor วันนี้พี่เลี้ยงจนกระทั่งคุณเป็นมืออาชีพ ในระยะเวลาสั้นๆด้วยไม่ใช่ทำมันไปหลายปีแล้วก็ยังไม่ได้อะไร แล้วเขา open นะครับให้เราสามารถทำการตลาดนะครับบนแพลตฟอร์มเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าเปิดกว้างเลย แต่ก็ต้องมีกรอบขององค์กรนะเพราะไม่ใช่ให้องค์กรเขาเสียหาย คุณทำได้เต็มที่คุณมีอิสระแล้วก็ทำได้ทั่วโลกทำได้ทั่วโลกไม่ใช่แค่เมืองไทยคุณสามารถทำได้ทั่วโลกเลยธุรกิจแบบนั้นบนแพลตฟอร์มนั้น คุณประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะประชากรของเราเป็นพันล้านคนนั้นพี่อ๊อดมีคำตอบให้ทักมานะครับ แล้วเราเจอกันใน อี พี ต่อไป โอเคครับ สวัสดีครับ